สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับแนวทางที่ผมจะวิเคราะห์ให้ทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็วิเคราะห์ตัวเน้นให้ไป สอง คู่นะครับ ก็สดชื่นไป หนึ่ง คู่ และเจ็บไป หนึ่ง คู่นะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยกหยวนๆกันไปครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมมาจัดให้ใหม่ครับ ส่วนแนวทางในกลุ่มนะครับที่ผมให้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการ สอง และชุดโครงการ สาม ในกลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าสดชื่นกันไปเลยนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่คัดมาให้มากกว่าหน้าช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับ ก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ กลุ่มครอบครัวของเรานะครับ ยินดีต้อนรับเสมอรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอน วันนี้นะครับก็มีบอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดมาให้ สอง คู่แล้วกันนะครับ ในวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับ มองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของแอสตันวิลล่าสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของอันดับตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากๆเลยนะครับแต่ถ้าว่าในเรื่องของฟอร์มเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับที่ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงในความได้เปรียบนะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดดูจะได้เปรียบนะครับคือการได้เล่นในบ้านของตัวเอง ซึ่งวันนี้นะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาในระบบแผน สาม ห้า สอง ครับส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับมาในระบบแผน สี่ สี่ สอง นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้มีโอกาสออกได้สามหน้าเลยนะครับชนะเสมอแพ้เนี่ยใกล้เคียงกันสุดๆแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของแท็กติกเนี่ยใครดีกว่ากันผมมองว่าแอสตันวิลล่านะครับมีแท็กติกที่ดีกว่านะครับตั้งแต่อูไนเอมิลี่มาคุมเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับมีฟอร์มนะครับที่ค่อนข้างดีขึ้นและเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่านะครับมีโอกาสที่จะเฉือนชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมขอแนะนำให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าดีกว่าครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นฝ่ายบุกมาเยือนก็จริงนะครับแต่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงณตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่แอสตันวิลล่าครับ มาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับมองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันได้เลยครับไมน์ศูนย์ห้านะครับพบกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สูสีกันมากๆครับแต่ถ้าพูดถึงในความได้เปรียบนะครับทางด้านของไมน์ศูนย์ห้าเนี่ยวันนี้ครับพวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรเพราะว่าฟอร์มณตอนนี้นะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับกลางคันนะครับทำให้ตัวผู้เล่นหรือตัวนักเตะเองเนี่ยซึมซับแท็กติกของโทมัสทูเคิลเนี่ยไม่ได้ดีพอนะครับทำให้ ในเรื่องของฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่ากระแสของไบเยิร์นมิวนิกเองนะครับในวันนี้นะครับก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างไมล์ศูนย์ห้าดีกว่านะครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับถ้าแพ้เนี่ยไม่น่าจะแพ้ขาดอย่างแน่นอนครับหรืออาจจะมีสไปนะครับยันเสมอหรือเอาชนะก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่ไมล์ศูนย์ห้าครับในวันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องสองคู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับมองไปที่แอสตันวิลล่าครับส่วนตัวที่สองนะครับมองไปที่ไมล์ศูนย์ห้าครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสองตัวเน้นหน้าช่องที่ให้ไปในวันนี้รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับกลุ่มครอบครัวของเรานะครับยินดีต้อนรับเสมอรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ